ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้มาทำการมัดเบ็ดสายยางนะครับผม ก็เหมือนเหมือนเดิมนะผมเหยื่อตัวตืด ผมเอาเบ็ดให้ดูก่อน นี่นะครับเป็นเบ็ดสายยาว เบอร์ สิบสอง สิบสามนะครับผมผมก็ใช้รวมกันเลยเบ็ดแล้วดูหนองข้างหลังผมนะครับ นี่ครับตอนนี้ต้องมามัดเวลาเช้าๆครับนี่ผมมาสายไปหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าวันนี้ จะได้มากได้น้อยเพียงใดเนาะเพราะว่าหนองเนี้ยปลาชะโดเยอะมาก ปลาชะโดอย่างเยอะเลยก็วัดดวงกันครับผมแล้วตอนนี้ก็สูบน้ำมันน้ำมันยุบลงไปเยอะเลย แล้วผมจะไปเริ่มทางด้านนู้น เดี๋ยวผมจะเริ่มทางด้านนู้นมานะครับผม ก็ถึงแล้วครับผมก็ ทำการเริ่มแล้ว เอาเหยื่อออกมาก่อน เดี๋ยวสายไปเดี๋ยวปลามันไม่ค่อยกินไง ต้องรีบมัดเช้าครับผม ก็เหมือนเดิมครับสูตรผม นี่ ก็เป็นตัวเติร์ดนะแต่เราจะเกี่ยวด้านนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้แต่ผมจะเกี่ยวด้านหลังเกี่ยวกลางกลางตัวครับ แล้วก็แหวกมัดเลย แบบนี้ ก็ไม่ไม่ต้องมัดห่างมากนะครับผม มัดถี่ๆไปเลย เดิมครับ ก็ ก็มาดูครับผมอันสุดท้ายละ ผมก็จะทำการแหวกแบบนี้เลย แหวกเลยนะ แหวกให้ถึงดินนะครับผมแล้วก็ ให้ดูอีกทีนะ นี่นะครับ เกี่ยวแล้วครับ ให้เบ็ดมันทะลุนะครับนี่แล้วก็ จมลงไปเลย ดึงเหยื่อให้มันถึงพื้นครับผม <coughs> แล้วคราวนี้เดี๋ยว ตัวเหยื่อเองนะครับผมเขาจะเดิน เขาไม่ได้ตายด้วยเขาจะเดินดื้อๆแล้วแต่เขาจะขึ้นป่า บางทีเขาก็ขึ้นป่าปลาก็กินไม่ได้บางตัวเราก็ต้องยอมรับเขานะเออเขาหนีของเขานะนี่แหละเมื่อของเขาจะเป็นกลิ่นคาวที่เรียกปลามา ให้มากินเหยื่อ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวตอนบ่ายๆก็ มาชมอีกทีนะตอนที่ผมมากู้เนาะโอเคครับผม สวัสดีครับผมก็ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วก็มาดูหลังแรกก่อนนะว่า จะเป็นยังไงเนาะ หลังแรกก็ ฟาวแล้วครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมากน้อยเพียงไหนนะเพราะหนองนี้มันเป็นปลาชะโดมันเยอะ เยอะมากเลยชะโด สายปกติเลยครับผมเนี่ย สายไม่ไปเลยอ่ะสายอยู่เฉยเลย อย่ายังอยู่ดีครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ ที่คาดหน้าอกเนาะ ขอเปลี่ยน โอเคมาดูกันนะครับสายตึงเต้งเลยครับผมนี่ นี่นะ สายตึงแบบตึงมากก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะ ก็จะต้องทำการล้วงก่อนครับ เช็คก่อนว่าสายไปทางไหน ทางนี้ทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดิ้นแรงครับผมดิ้นแรงครับนี่นะตึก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 เลยครับผม น่าจะมี ตัวนะครับผมมันตึกตึก เดี๋ยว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  โอ้โหผมจับเจอแล้ว อ๋อนี่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม อู้สายสวยอยู่ อืมยังดิ้นแรง ตัดก่อนครับผม แล้วก็จะไม่มีแต้มครับในดงปลาชะโดเลยนะครับผม หมายตรงนี้ จะเอาใส่ย่ามไปก่อน จะเดินยากหน่อยโอ้ อันนี้ไม่กินเลย ไม่กินแล้วก็ผมจะเก็บเบ็ดนะผมไม่ทิ้งนะเบ็ดอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บ นี่คืออะไรเนี่ยสายตึง เฮ้ยโอ้โห ลงไปเจอเลยผมนี่สายมันตึงอยู่นะเดี๋ยวผมตัดก่อน นี่ครับ นี่ ใส่เดียวก็ตัวแรกเลยนะครับผม ห้องห้องใช้ ใส่อันนี้แต่มันไม่มีรอยแหวก ไม่เป็นไร ไปต่อครับ ใช้ขาตั้งกล้องแล้วมันมันตั้งยาก พื้นที่มัน <laughs> ลึกมั่งหุ้ยสายตึงตึงครับผมนี่ สายตึงครับผมนี่ ไม่รู้จะมีไหมนะโอ้โหเหมือนไม่มีเลยโอ้ ไม่มีครับแหมดีหลงดีใจเลยสายตึง ผมใช้ดูอะไรครับผมนี่ หลังปลาช่อนครับผมนี่ดูนี่ลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหม นี่ครับลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลยครับผม หลังฟักเป็นตัวเลย เต็มเลยนะครับผมลูกปลาช่อนนะครับเนี่ย เนี่ยไอ้ปลาช่อนก็ทำม่วงไว้แบบนี้ครับผมไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ไปดูเบ็ดผมต่อ โอ้ย น้ำขุ่นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สายมันตึงใช่ปลาปะ สายมันตึงนะผมเนี่ย นะครับสายตึงเนี่ยไล่สายก่อน โอ้ รอยปลามันดิ้นหลุด เฮ้ยเอ้าไม่หลุดจ้านี่ มี อันนี้ก็ <laughs> นึกก็ดิ้นหลุดโอ้ย แล้วช่อนตัวนี้หางมันทำไมมันดำวะเฮ้ย นี่ช่อนหางดำเอาเอา เก็บครับผม โอ้ ชะโดมันเข้ามากวนนะครับผม มีป่ะนะ สายตึงอยู่นะครับผม อุ้ยโอ้โห เจอแล้วจับเจอเจอหัวแล้วครับผมนี่ตัวเครื่องหน่อยครับ นี่เขาเครื่องแอบมาอยู่ทางแบบนี้นี่เองนะ นี่ครับเจอแล้วครับผม อ๋อแม่เชือกกับพันนิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ตัดเชือกก่อนครับ โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผมนี่ โอ้ ไซส์สวยไซส์สวย อืมนี่ครับ สวยเลยนะครับผม เก็บ สี่แต้มแล้ว ตัดเชือกก่อน เชือกก่อนนะอ้วนตุ๊บเข้า อ๋ออันไหนแล้วน่ะ อืม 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 เยอะพะเจ้า ลำต่อไปครับผม นี่นะครับ หนองครับที่ผมมาตีปลา ชะโดมันเยอะจัด เลยปลาช่อนไม่ค่อยอยู่ โอ้ตึงตึงอันนี้ตึงครับมีลุ้นครับเดี๋ยว มีลุ้นครับผมนี่ ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่โอ้ใช่ครับใช่ครับ ดิ้นอยู่นี่ครับ นี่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  นี่ครับผมนี่อุ้ยเจอแต้มอีกหนึ่งแล้ว ตรงนี้พอมีตัวให้ลุ้นหน่อยนะครับผม นี่ครับ เก็บ มันเหนื่อยหน่อยตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็นป่านะครับผม ตรงนี้ตึงครับผม ตึงเลยนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่ครับนี่ครับ นี่เห็นแล้ว ตัดก่อน ตัดเรียบร้อย อย่ากัดเชือกดินี่ นี่ครับ อืม เนี่ยปลาขนยาขนอย่างเงี้ย ปลาชอบมาอยู่ไง เหมือนแบบพวกชะโดเขาเข้ามากวนไม่ได้เนาะ แต่ผมยังได้ยินเสียงตรงนั้นมันดิ้นคมอยู่นะ เหมือนปลาจะติดนะครับผม เสียงดิ้นตุ้มตุ้มเลยครับผม อันนี้อ่ะใช่อันนี้ป่ะไม่ใช่อันนี้ที่เสียงดิ้นอ่ะ โอ้โห โอ้โหน้องน้องน้องดิ้นครับดิ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไหนอ่ะ โอ้ โอ้ น้ำใสเห็นอยู่นะครับผม โอ้โห ใส่เครื่องโอ้จะหลุดป่ะ เกือบเท่าไม่โตเท่าไหร่ครับผมนี่ น้ำใสไม่มองเห็นนะ อาจจะ อืม อืม ไซส์ไซส์แบบนี้เยอะเลยครับผมไม่เจอไซส์กิโลนะแต่ไซส์แบบนี้เยอะแล้วแถมอ้วน อ้วนๆนะนะครับผม ปลาอ้วนมากเลยเหมือนปลาเขากำลังจะ เริ่มตั้งท้องแล้วเนาะที่ผมตกเบ็ดได้เสียงดินทางนู้นอีก มีเม็ดมีเม็ดครับผมเลย มีปลาเปล่านะ สายมันไม่ตึงเลยไงโอ้หมีอ่ะ โอ้นี่แล้วเนาะ นี่ตัวไม่โตเอาตัดครับผม ไม่ต้องวงเยอะหน่อยเอาง่ายหน่อยครับตัวนี้ ไปต่อ เดินมาก็เห็นเลยนะครับผมนี่ ไม่ต้องล้วงเลยเขาออกมาอยู่ข้างนอกนี่อุ้ย นี่ครับตัวนี้ตัวเครื่องเลยครับผม โอ้เอาตัดครับผม นี่ ใส่สวยเลยครับผมอุ้ยตัวนี้อ้วนๆเลย ไป ต่อ ไป ตัดเลยผมว่าโอ้ ผมเห็นแล้วว่าอ้าวไปไหนเลย ต้องล้วง มันจะช้าแบบนี้ครับผมมันแบบปานพาเข้าไปพันลึกนะ นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ นี่นะ อืม เจอเก็บอีกหนึ่งแต้ม โอ้ตึงๆครับผม มีลุ้นอีกแล้ว ได้ลุ้นนะครับผมอันนี้ ตึง ไปไงอะ หาไม่เจอครับงงไปแล้วโอ้ นี่ครับผม นี่นี่ อุ้ยจะหลุดด้วย จะหลุดด้วยอุ้ยนี่ครับตัวสวยเลยครับผม เอาเก็บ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  ไปไปไปต่อไปต่อ ต้องข้ามแบบนี้ไปนะครับผม มันจะล่าม สายตึงเต้งเลย กล่องเพิ่งรีบตัดนะ นี่ครับ ตึงเต้งเลย ผมก็จะไม่รู้ว่าล้วงไปทางไหน ตัด เอาดึงดู ลงลึกหน่อยครับยันนี้ มาข้างล่างเลยอ่ะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเจอแล้วครับผมเอาละตัดอีสายของนี้ก่อนมีลุ้นครับตัวนี้ นี่ครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วอุ้ย งามเลย นี่ โอ้ตัวนี้หกเจ็ดขีดนะครับผม ไม่เจอปลาตรงเบ็ดจะหมดอยู่แล้ว ต่อเลยสี่สี่เส้นห้าเส้นจะหมดอีกอ่ะ เกินนะครับผมตึงครับผมข้างหน้าตึงครับผม นี่ครับสายตึงครับ โอ้นี่เนาะเห็นเลยนี่นี่ ตายไปแล้วนี่ เออตัด ไม่ต้องหามากครับตัวนี้ ครับสายสวยเลยครับผม เดี๋ยวตรงนู้นอีกเส้นนึง ลุ้นกันอีกเส้นนั้นว่าจะเอาไหมเส้นสุดท้ายแล้วนะครับผม โอ้เส้นสุดท้ายสายตึงครับผม ตึงอ่ะ เนี่ย สายตึง นี่เนาะ นี่เนาะอืม อย่าดิ้นอย่าอย่าหลุด อย่าหลุดอย่าหลุด อืมไป ขึ้นบกก่อนครับผมร้อน หมดแล้วครับ ไปชมผลงานข้างบนกันครับผม สรุปผลงานของผมกันเลยนะผมมันหนองนะที่ผมมัดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะโอ้ โอ้ หนักอยู่ครับผม ยังหนักเลย น่าจะเจ็ดแปดโลน่าจะได้นะครับผมปลาอยู่ในนี้ครับนี่ปลานะครับ นี่ครับ ปลาเลย ปลาเลยนะผม โอ้ ลงให้ดูว่า โอ้โห นี่เบ็ดผมต้องเก็บนะครับผมว่าไปใช้งานอื่นต่อได้เพราะสายมันสายมันไม่เป็นขุยถ้าสายเป็นขุยผมถึงจะตัดเอาตัวเบ็ดอย่างเดียวนี่ผมเอาเชือกด้วย นี่ นี่แหละครับผม ตัวสวยๆอ้วนๆแล้วปลากำลังไข่ทุกตัวเลยเนี่ยผมมองดูนะไข่แน่นอนเลย อู้เจ็ดแปดโลน่าได้ครับครึ่งย่ามก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม